นี่ต้องแสดงความยินดีค่ะโซเอา
โซเอาเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมาก เปิดอีกรอบเลยไหมพูดเล่นฮะ
เออเปิดเลยมา
แป๊บนึง
ครับ
อะไรนะคอนเสิร์ตเล่นเมื่อไหร่นะคะ
รอบที่หนึ่ง หนึ่งจุดสอง
สองอีกสองวันยี่สิบห้า
อ่าแต่ว่าวันนี้ยังอยู่ตรงนี้
วันนี้อยู่ตรงนี้
อ่า
แต่จะแต่จะเล่นสองรอบ
ใช่ จริงๆพี่อ๊อฟถามแล้วครับผมว่าเออวันนี้มีงานนี้เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้จริง
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยแบบว่าอยากมา
โอเค
อ่า
เพื่อที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไม่กดดันใคร
อ่า เออ เออ
ไม่ธรรมดานะเรา
ใช่
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตนิดนึง
ก็เลยรับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง
เลย เลยแค่สองวันเป็นยังไงบ้างคะ
เลยแค่สองวันก็ตอนนี้กำลังผ่อนคลายตัวเองให้มากที่สุดครับแต่เดี๋ยวถึงเวลา ซ้อม run through อะไรเงี้ยเนาะมันก็เริ่มเริ่มละ
อืม
เริ่มแบบร้อนรนละแต่วันจริงน่าจะตื่นเต้นมากกว่านี้ฮะเพราะว่า ภาพทุกอย่างมันเริ่มเริ่มชัดขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบ แสงสีเสียงและวัน run through น่าจะมาเต็มแน่นอนวันนั้นน่าจะตื่นเต้นกว่าเดิมเพราะยิ่งใหญ่แน่นอน
ตอนนี้ซ้อมหนักแค่ไหนแล้ว
ซ้อมหนักแค่ไหนสำหรับผมถ้าให้เทียบกับที่เคยผ่านคอนเสิร์ตมาที่เคยจัด ผมว่าคนนี้แหละ
หนักสุด
หนักสุดแต่แต่สิ่งที่แตกต่างจากเดิมคือเรารู้สึกว่าเหมือนเราโตขึ้นเรามีความแบบสบายผ่อนคลายมากขึ้นแต่เราก็พยายามแบบ balance แบบให้มากทำโชว์ให้ออกมาดีที่สุด
แต่เขาบอกว่าในห้อง
เรียกว่าจะ เออ
ห้องซ้อมเต้นนี่ก็คือแค่ตอนห้องซ้อมก็ไฟลุกแล้วเหรอคะ
คือมันลุกทุกวันฮะ
เออ
มันลุกทุกวันแล้ว
เพราะว่าไฟมันมันที่ถูก
เพราะมันใกล้ถึงวันแล้ว
เอาไม่ใช่
ไม่ได้
คือแบบว่าคือ คือถ้ามันแบบ
อ่า
มันหลายอย่างอ่ะเราแบบว่ามันเป็นคอนเสิร์ต Crazy in Love ด้วยมันก็จะมีท่าคู่มากกว่าปกติด้วยเพราะเป็น
อืม
ZeeNuNew เนาะเพราะว่าเราก็หมดมุกที่จะจะโชว์แล้วอ่ะมันก็ต้องหาอะไรใหม่ๆมันอาจจะมีเก่าบ้างแต่มันก็มีความแบบอะไรที่มันมีกลิ่นอายใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยเออ
มีคนบอกว่าพี่ซีจะในคอนเสิร์ตนี้ที่ต้องทำตัวให้แข็งแรงมากขึ้น เพราะในโชว์ต้องใช้ความแข็งแรง
เห็นบอกว่าจะโชว์
จริงหรือเปล่า
โชว์ step อะไรไหมนะ
step อะไรฮะ จริงๆสำหรับผมเรารู้สึกว่า ปกติจะเต้น มันมันแบบขยับ body ทางร่างกายมากขึ้นอ่ะ
อ่
อ่า
ก็
เออ
า
คือสัมผัสกันมากขึ้น
ตอนตอนนี้กล้ามตอนนี้กล้ามเนื้อมันจับเนี่ย
คือผมไม่ชอบนั่งอ่ะ
อ่
เออ
เพราะมันเจ็บเข่า
า
เอาแต่ตอนนี้กล้ามเนื้อจำ
เอาแล้วยืนสองคนไปยืนยังไง
กล้ามกล้าม
ยืนกันได้
ถ้ายืนถ้ายืนมันก็ได้ไง
อ่
อ่า
แต่มันมันนั่งแล้วมันเจ็บเข่าอ่ะ
า
อ่
อ่า
พอนั่งก็เปลี่ยนเข่าบ้างนู่นนี่นั่นหรือ
า
กลิ้งบ้างหมุนตัวบ้าง
อ่า
คิดจะ แต่ก็สนุกดี
อ่า
ประสบการณ์ใหม่
คือกล้ามเนื้อจำแล้วตอนนี้
จำจำเหลือจำ
ได้เลย เออ
จำว่าปวดเข่าตอนนี้ ใช่ครับ
ไหวไหมคะไหว
แต่ก็ว่ากล้ามเนื้อจะจำได้พอเพลงมานี่ไปได้เลยนะ step มันไปอัตโนมัติเลยนะ
อ๋อใช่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 ก็พยายามจำให้มากที่สุดเพราะว่าเพลงเพลงก็เยอะด้วยแล้วก็ท่าเต้นก็เยอะเหมือนกันครับผมแต่รับรองว่าสนุกแน่นอน
เออ เออ เออ
เพราะว่าชุดก็ไม่ธรรมดา
ชุดเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผมมาก
เห็นว่าคอเออ
ไม่ใส่
เพราะว่าตอนแรกก็ก็เห็นภาพรวม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
fitting มาแล้วไง
อ่า
อ่า
แล้วแบบ
พอเห็นของจริง
เห็นของจริงอ่ะมันไม่ใช่ไม่สวยเว้ยแต่แบบว่า ผมไม่ได้คุมอาหาร
เอาชุดมันเซ็กซี่เหรอ
เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันมีแค่เพลงสองเพลง
อ่า
เออไปไปไป
เพราะผมมั่นใจมัน มันไม่ได้ถอด
อืม
มันก็อาจจะมีนิดนึงที่โชว์
อ่า
เพื่อแบบว่ามีความ crazy ขึ้นมา
เออ
แต่มันมากกว่าที่ผมคิด
เออ
ไม่ว่าจะของผมเองหรือของหนูเองแล้วคิดในใจ ไม่ทันละ
จะทันไหมสองวันเนี้ย
ไม่ทันฮะ
เออ
ไม่เป็นไรเราลองเปลี่ยน
เราก็ เนี่ยแหละเริ่มตั้งแต่เมื่อวานละ
อ่า
อ่าอ่า
เออปกติแบบคือเราแบบว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องจำแล้วมันต้องแบบมันต้องโดบอะพอไม่โดบแล้วมันเหนื่อยอะ
เออ
มันก็ต้องกินของหวานเข้าไปบ้าง
คือ คือโดนทีมงานแกล้งเหรอคะเขาบอกว่าตอนแรกบอกว่าเอ้ยจะแบบโชว์แบบไม่ถอดแต่ว่าพอเสื้อผ้าออกมานี่คือ
อ๋อไม่คิดว่าไม่ฮะ ไม่ไม่น่าแกล้งอยู่แล้วฮะเพราะว่าเขาคุยกันแต่แรกแต่ผมไม่แค่ไม่คิดไม่ทันว่า
เออ
จะถึงนี้
แต่ผมก็มีเสนอนะเฮ้ยพี่ครับเอ่อ
เออ
ปิดตรงนี้หน่อยไหมของผมอะไรเงี้ย
เออ
เนาะผมจะดูสวยกว่าหนูอะไรเงี้ยเออ แต่
เชื่อพี่แสงกับไดไอช่วยได้
เสนอ
อะไรนะครับ
แสงกับไดไอช่วยได้
ลมควันเลยฮะ
<laughs> บนเวทีก็
ให้ให้เห็นอยู่บ้าง
เออแต่บนเวทีช่วยได้
แต่ชุดชุดของนูนิวผ่านใช่ไหมคะเพราะเห็นว่าเห็นตอนเห็นชุดก็ดูตกใจนิดนึง
คือ ก็หนูก็โอ้ โป๊อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
แต่ก็เดี๋ยวก็ดูครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราใส่แล้วเราก็ยินดีที่แบบว่าคุยกันแล้วว่าอยากออกให้ออกมาเป็นแบบนี้
อ่า
แต่ก็ดูกันว่าเราจะปรับเปลี่ยนยังไง
ผ่านการสกรีนใช่ไหมคะ
ผ่านสกรีนจากหนูเองเลยก็แล้วแต่ว่าหนูจะแต่งยังไง
เออ อันนั้นอันนั้นเขาสกรีนไอ้นี่ของเขาอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเราอะสกรีนไป
ใช่ เราเราเราเป็นคิวซีไง
เฮ้ยผมได้อยู่แล้วผมได้อยู่แล้วถ้าห
อ่า
เออ
นูใส่ถ้าหนูใส่ได้เฮียไม่ใส่ หมายถึงว่าไม่ใส่ที่เป็นโป๊
อ่า
ยังไงยังไง
ถ้าหนูโป๊คือเฮียจะไม่ใส่เหรอ
เออเออ
อะไรไม่ใส่ที่มันโป๊ให้หนูโป๊ไปคนเดียวคนนี้อะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะพี่ซีเวลามันน้อยมากเลยอยากรู้
เออ
spoil หน่อยได้ไหมคือคนอยากไปดูอยากจะรู้ว่าจะต้องเตรียมอารมณ์แบบไหนไปต้องเตรียมพัดลมไปด้วยไหมหรือต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ซับเหงื่อแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันร้อน
เอา
อย่า
แค่ไหน
เหรอ spoil ไปหลายอย่างแล้วอะ
อย่าหอมอย่าดมอย่าลมอย่าหมองอะไรอย่างเงี้ย
ทิชชู่
จะชู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทิชชู่
ซับ
ซับเหงื่อซับเหงื่อ
เออ
<laughs> คิดอะไร
ไม่ใช่คิดอะไร
ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร
เราก็ไม่ได้คิดอะไรพี่ซี
ซับเหงื่อซับ
อย่างที่บอกผมว่าทุกคนอาจจะเป็นไบโพล่าได้แต่ก็พยายามทำให้ทุก
อืม
part มันกลมกล่อมมากที่สุด
เออ
เพราะว่ามันมีเพลงเยอะมากที่เราอยากจะร้อง
อืม
หลายเพลงมากที่หนูอยากจะโชว์เหมือนกัน พยายามเอามา mix ใน match ให้มันตรงกับ part มากที่สุดอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบว่าแต่ละ part ก็จะมีเพลงที่แตกต่างกันไป ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป บางทีแบบว่า มันจะมี part Crazy in Love อ่ะมันอาจจะมีแบบ Crazy แบบเร็วหรือว่ามีแบบช้าอะไรเงี้ย มันก็จะมีเดี๋ยวรอดูกันว่ามีเพลงแบบไหนบ้าง
แล้วเพลงที่ปล่อยมานี่คือ ความ crazy ในโชว์เป็นยังไง
ชอบผมชอบมาก ผมชอบมาก ชอบเพลง
อ่า
เออ
พี่ซีวันนี้ไหว
เออ
ทำไมเซ็กเซ็กซี่อะไรเบอร์นั้นคะพี่ซี
ทันทันวันนี้ทันวันนี้ทัน
อะไรนะ
มันเซ็กซี่ได้เบอร์นั้นเลย
เออ
หนูหรือผม
ทั้งคู่
จริงๆอันนี้น้อยนะ
นี่น้อยแสดงว่า
อุ้ย
อันนี้น้อย
คอนเสิร์ตคือ
ใน
ในโชว์จะขนาดไหน
เก็บไว้ปล่อยเหรอคะ
โอ้ในในในโชว์รับรองว่าอลังการ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเต็มเต็มมันยังน้อยมากนะที่เห็นอ่ะที่ตัดเอาไปในเอ็ม
เอาอีก อ่าอ่าอ่า
วี อ่ะจริงๆถ้ามันแซ่บกว่านี้
นี่คือเก็บไว้รอวันนั้น
เลเวลสิบในโชว์จะเท่าไหร่
อ่า
เลเวลสิบในโชว์เราก็ต้องทำประมาณสองร้อย
อุ้ย
มันหลอดแตกนะคะ
เดี๋ยว
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบเป็นสองร้อย
เลยเหรอ
สิบเป็นสองร้อย
สิบไปสองร้อย
โอ้โห
ใช่ inner หนูมาเต็มทุกคนก็รู้ว่า inner หนูเป็นไง
อ่ะทิชชู่ต้องมาแล้วล่ะ
อ่า
เอามาทำ
รับเหงื่อ
ซับเหงื่อมันร้อนแรงมันร้อน
ทำเหงื่อ
แข
แรง
ใช่
กรับเชิญนะคะพี่ซี
ครับ
แขกรับเชิญ
นี่แน่
เออแขกรับเชิญหมดมาหมดค่ายเลยไหมฮะ
อ่ะ spoil เป็นหน้าก็ได้ spoil เป็นหน้า
spoil เป็นหน้า
ทำไมเป็นท่าทำไมเป็นท่า
ท่าทำท่า
ทำไมเป็นท่า
เดี๋ยวนะขอคิดก่อน
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าว
อืม
หนูช่วยหน่อยดิ
ไม่รู้
เสาหลักไหม มีเสาหลักแล้วหนึ่งคน
อ่
อ่า
นั่นก็คือนุนิว
า
อ่า
ใช่
คือเอามาสู้กับหนูนิวเหรอ
เอามาสู้กับหนูไหม เอ๊ะ
นี่อ่ะการ
เสาหลักกี่คนเสาหลักที่ต้องเพิ่มกี่คน
อ่า
อาจจะมีเสาหลักอีกคนหนึ่งชื่อซีพฤกษ์
อ่า
แต่เสานี้น่าจะแข็งหน่อย
อ่า
อุ้ยเสียงหลงด้วย
การการการเลือก guest นี่พี่ซีเลือกกี่คนพี่
ผมเลิก guest ของผมด้วยแล้วก็อ่ะมี guest ผม guest หนู
อ่า guest พี่ซีกี่คน
แล้วก็มี guest มากกว่าสองอ่ะ
อ่า
ที่เคยบอก guest รวมๆเกินห้าคน
อืม
อ่างงแล้ว
เกสห้าคน
เกินห้าคน
เกินห้าคน
ได้สีรองเท้าตอนนั้นก็เกินแล้วค่ะ
ก็ร้อยกว่าคนที่
อันนั้นตัวหลอก
ร้อยกว่าคนเลยใช่ไหมคะ
รองเท้ามันมีการหลอกกันอยู่
เกสกับเพลง
ผมนี่แหละเป็นตัวตั้งตัวตีตอนแรกถ่ายกันอยู่
อ่า
เข้ามาถ่ายด้วยกันเร็วเข้ามาถ่ายด้วยกัน ก็จิ้มจิ้มจิ้มหลอกกันไป
อ่า
แต่เกสกับเพลงอะไรเยอะกว่ากันคะ
เกสกับเพลงเพลงแน่นอนนะ
เพลงเข้ามากี่เพลงพี่ซีโชว์ครั้งนี้
ร้อยกว่าเพลง
ก็ไม่เท่า Dreamcatcher แน่นอนฮะแต่พอน่าเกินสามสิบกว่า
อ่า โอ้กี่ชั่วโมงเนี่ย part โชว์สามสิบกว่าเพลงเนี่ย
ดูจนตาแฉะ
สี่ชั่วโมง
เมื่อกี้เห็นบนเวทีมีการแซวเรื่องแบรนด์นิดนึง คือมีคนคนมีคนแรกที่ได้ใส่แล้วเหรอคะ ทำไมการเป็น ซี อี โอ ของคุณมันดูไม่มีไอ้นี่เลยอะคะ
จริงๆเราก็ไปขอเขาตรงๆแหละอย่างนี้ก็เกรงใจหนูวันซ้อมใหญ่อ่ะใส่ตัวนี้ได้ไหม
อ่า
แล้ววันที่สองใส่เป็นพิธี
อ่า
เออเพราะว่าตอนแรกอ่ะใส่ผมบอกว่า ใส่ตัวนี้ก็คือตัวแรกแล้วเขาบอกไม่มีเสื้อสั้นๆตัวเล็กของเฮียนี่บอกมีมีเป็นพิธีเขาก็ใส่อีกวันหนึ่งแล้วบอกว่าเขาจะได้ซ้อมชูถ้าชูแล้วก็จะได้เห็นแบบ
อ่า
ทุกวันนี้ถ่ายเบื้องหลังอะเปิดโชว์อยู่นั่นร่องสิบเอ็ดอะ หนูโชว์อีกแล้วเหรอ
อันนี้จ่ายค่าพรีเซนเตอร์ไหมคะ
อะไรนะครับ
จ่ายค่าพรีเซนเตอร์ไหม
เขาเป็น ซี อี โอ
อ๋อ
เขาใส่บ่อยกว่าผม
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือยกแล้ว
คือ
ไม่ต้องจ่าย
คุณลงกดแล้วเหรอ
หมายถึงว่าเขาใส่บ่อยกว่าผมอีก
เออก็ใช่ไงถึงเพราะเขาบอกเลยว่าเขาคือคนไทยคนแรกของซุปเปอร์สตาร์ตลอด
อย่างที่เขาบอกครับเพราะมันเป็นเสื้อตัวที่หยิบง่ายที่สุด
อ๋อ
มันมีเยอะหรือยังไงคะ
ก็ไม่เยอะนะ
มันคิดถึงตลอดไงก็เลยหยิบใส่
ใช่แต่ผมจำได้เดี๋ยวเอาเสื้อมาให้พี่ๆสื่อ
อ่าเออยังจำได้อยู่นะซี
ก็น่าจะเป็น ร้อยตัว
อ่าร้อยตัวใช่
เอาคาไซส์มา
พี่ได้ไหมพี่ได้ไหม
คุณซีพึกคุณไม่อย่าอย่าเริ่ม
ไม่ต้องเอากี่ตัว ต้องเอากี่ตัว
อย่าเริ่ม
ได้
อย่าเริ่มพี่ซีอย่าเริ่ม
พี่ชอบแซวผมอะ
เออ
ได้เดี๋ยว
อ่ะก็คือเดี๋ยวในคอนเสิร์ตก็จะได้เห็น
เออ
จะเปิดตัวในคอนเสิร์ตไหมคะ
ไม่มีฮะ
อ๋อก็
อ่าเล่าเลย
<laughs> ไม่มี pop-up คอนเสิร์ตอยากทำมากแต่ไม่ทัน
เออ
ใช่เดี๋ยวรอดู
ว่าอยากจะ
อ่ะ
ไม่ก็น่าจะต้นปีหน้ามั้ง
เอออ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอเจอกันในคอนเสิร์ตนะคะ
ได้เลยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะพี่ซี
ขอบคุณครับ
พี่ตี insert จ้า
insert ครับ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อเขาพูดอย่างเงี้ยทุกงานอย่าไปเชื่อ
พูดอะไร
เขาบอกว่าจะเอามาให้อ่ะ
เอามาให้จริงๆนี่พูด นี่ให้ทีมงานลิสต์แล้วเขาดอกจันไว้รัวมาก อย่าลืมเสื้อให้ทีมงาน พี อาร์ หนึ่งร้อยตัว
อ่า อ่ะถ่ายรูปก่อนค่ะเชิญค่ะ
นะครับ
มาอ่ะมีคนถามมาให้วันไหนครับพี่ซี
ให้วันไหน เรารอดูกัน
อ่ะเรียกเลยค่ะ
เห็นเหรอเราออกเหรอ
ต้องไปต่อแล้วค่ะ
ไม่เหรอไม่ไม่ร้อน
โอเคค่ะ โน้ตถ่ายแล้วกันนะ
ได้ฮะ อุ้ย
พี่ตี
ตรงกลางครับ
บิดฝั่งนี้เลย